จ้าแม่น้อมจะบอกวิธีเก็บผักหวานเลยจ้า ถ้าอยากกินโดนๆ ก็บ่ต้องเด็ดเด้อจ้าเด้อ ลิออกที่เขาขึ้นมาสิ คือลิออกเลยจ้า ถ้าเด็ดนี่ มันจะได้ปงเทียเดียวจ้า ถ้าเฮาลิแบบ ลิออกแบบนี้ เฮาจะได้เก็บโดนๆจ้า จะได้เก็บ เป็นเครื่องปีพู้นละจ้า ถ้าเฮาเด็ดมันจะบ่ปงอีกจ้ะ มันก็แบบว่า มันก็ จะบ่ปง เฮาลีออก เนี่ย มันก็จะปงอีกคือเก่าแหละค่ะ จ้ะ เฮาลีออก ลีออกแบบนี้เลยจ้ะ วิธีเก็บผักหวาน จะได้กินโดนๆจ้ะ เฮาลีออกมันบ่ตายดอกจ้ะ ปงคือเก่า ปงตลอด จ้ะ เฮาลีออกสิ เวลาเก็บ ลีออก ถ้าเฮาเด็ด มันก็จะปงครั้งเดียวเด้อจ้ะ ถ้าเฮาเด็ด ต้องลีออก อีสานบ้านเฮาบ่อึดกินอึดอยากเด้อจ้า สวนป่าสวนธัญรัตน์ สวนธัญรัตน์ ปาริฉัตร ผักหวานกับพ่อผักหวาน ค่ะ ปลูกตามป่าไม้นี่แหละจ้ะ ปลูกตามต้นไม้เศรษฐกิจ ถ้าอยากกินโดนๆ เฮาต้องดีแบบนี้จ้ะ ผักหวานนี่เป็นผักที่มีวิตามินเด้อจ้ะ เป็นของธรรมชาติ ของป่า ถ้าผู้ใดบ่ปลูกก็บ่ได้กินเด้อซุมื้อนี้ ต้องปลูกจ้ะ ปลูกสวนไผสวนมัน สวนไผสวนมัน ถ้าผู้ใดบ่ปลูกก็คือผู้นั้นบ่ได้กิน มันบ่มีโคกมีป่าคือเก่าแล้วเด้อจ้ะ เพิ่นเฮ็ดอ้อยหมด เพิ่นเฮ็ดไฮ่อ้อยให้ ไถเฮ็ดไฮ่อ้อยหมด ผู้ใดบ่ปลูกก็บ่ได้กินค่ะ สวนแม่น้อมนี่ปลูก 2 ปีได้กินแล้ว ได้เก็บ เก็บขายก็ได้จ้า แต่บ่ขายดอกจ้า เก็บแกงไปวัดทำบุญ บ่ามื้อ เก็บบ่ามื้อแกง สองมื้อ สามมื้อแกงเทื่อหนึ่งจ้า